ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวีสื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคม 2565 นะ ก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์ ค่าย นะค่ายหลักสูตรค่ายอบรม หลักสูตรแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่ 14 นะอบรม 10 วัน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 เมษายน 2565 นะ วันพรุ่งนี้นะเริ่มวันพรุ่งนี้แล้วนะ วันพรุ่งนี้เริ่มค่าย อบรมหลักสูตรแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกรุ่นที่ 14 นะอบรม 10 วัน ระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 เมษายน 2565 นะ พี่น้องมาลงทะเบียนเข้ารับอบรมได้จนถึงวันที่ 5 ของการอบรมนะ อ้าวนะก็ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบกัน ก็ลงทะเบียนทางออนไลน์ได้เลยนะพิมพ์เข้าไปที่หมอเขียว .net ในการลงทะเบียนได้นะครับค้นหาตรงคำว่าค่าย นะค่ายสุขภาพแล้วจิ้มเข้าไปแล้วก็จะมีการลงทะเบียนนะอยู่ในนั้น พี่น้องก็จิ้มไปลงทะเบียนได้เลยนะ ลงทะเบียนง่ายๆนะพิมพ์เข้าไปที่ Google นะใน Google พิมพ์คำว่าหมอเขียว .net นะแล้วก็ จิ้มเข้าไปที่หมอเขียว .net แล้วก็ไป นะเลื่อนหาหน่อยนึงนะคำว่าค่าย นะเลื่อนลงไปเรื่อยๆก็จะเจอค่าย นะค่ายสุขภาพ นะแล้วก็ จิ้มเข้าไปในค่ายนะค่ายสุขภาพก็จะนะมีวิธีการลงทะเบียนอยู่นะอยู่ในนั้น นะ จะมีแบบฟอร์มลงทะเบียนนะเชิญชวนพี่น้องลงทะเบียนกันนะ หรือท่านมี LINE Official ของ นะแพทย์วิถีธรรมเราก็ ลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันนะ เรามาเริ่มต้นรายการกันด้วย นะข่าวคราวที่น่าสนใจกันนะ 30 มีนา 65นะจำนวนผู้ติดเชื้อ โควิดสะสม ทั่วโลก 485 ล้าน8แสนกว่า วันเดียว1ล้าน9แสนกว่า เสียชีวิตแล้ว6ล้าน1แสนกว่า นะวันเดียว 5,300 กว่า นะรักษาหายแล้วนะ421ล้าน3แสนกว่า นะวันเดียว3ล้านกว่า นะ จำนวนผู้รักษาตัวในโรงพยาบาล58ล้าน3แสนกว่า นะอาการปานกลาง58ล้าน3แสนกว่า อาการหนัก 58,000 กว่า ไทยเราอยู่อันดับ30ของโลก ผู้ติดเชื้อสะสม3ล้าน6แสนกว่า จากต่างประเทศ47ราย ในประเทศ 25,081 ราย เรือนจำ44ราย คัดกรองเชิงรุก217ราย รักษาหายเพิ่มอีก 26,000 กว่า ผู้เสียชีวิต87ราย รักษาตัวในโรงพยาบาล 240,000 กว่า เป็นสถานการณ์ที่ สร้างความเดือดร้อนทั่วโลก รวมทั้งไทยที่ต้องช่วยกันแก้ไข ข่าวคราวที่น่าสนใจกรุงเทพธุรกิจ เกษตรเพิ่มพื้นที่เดี๋ยวเอาไล่จากตรงนี้ไปก่อนดีกว่า มติชนออนไลน์ UN เตือนสงครามยูเครนทำอาหารขาดแคลนราคาพุ่ง สูงสุดหลังสงครามโลกครั้งที่2นะ อันนี้ก็ชัดเจนนะ องค์การสหประชาชาติยืนยันว่า อาหารจะขาดแคลนราคาจะพุ่งสูงสุดด้วย เพราะฉะนั้นคนจึง ผู้มีปัญญาแล้วจึงต้อง เตรียมตัวสร้างอาหารให้ดี อย่างที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าคนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ และพระพุทธเจ้ายืนยันเลยว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลก อาหารเป็นหนึ่งในโลก อาหารเป็นปัจจัยสี่ที่สำคัญต่อชีวิต เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกัน สร้างอาหาร ให้อุดมสมบูรณ์ นะด้วยการทำกสิกรรมไร้สารพิษนะทำกสิกรรมไร้สารพิษชีวิตผาสุก จะได้อาหาร ยาวิธีการรักษาโรค ปัจจัยที่จำเป็นต่างๆต่อชีวิตนะอันนี้สำคัญ นะแล้วก็ทำเศรษฐกิจพอเพียง นะเรียกว่าพึ่งตนเองในแง่เชิงต่างๆให้ได้มาก ทุกด้านอะไรที่เราผลิตเองได้ผลิตเองอย่างเช่นปุ๋ยอย่างนี้ควรจะผลิตเอง นะ สุขภาพพึ่งตน นะพลังงาน ไฟแดดอย่างนี้เป็นต้นหรือ ของใช้ในครัวเรือน หรืออย่างอื่นๆนะอะไรที่เราผลิตเองได้เราควรจะผลิตเอง นะสิ่งจำเป็นต่อชีวิตสิ่งจำเป็นต่อการงานของเราก็ผลิตเองให้ได้มากที่สุดเราก็จะ มีความมั่นคง ในชีวิต นะมีความมั่นคงในอาหาร ในวิธีการรักษาโรคในสิ่งจำเป็นต่างๆต่อชีวิตนะอันนี้สำคัญ นี่มันหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะประมาทไม่ได้ นะสำนักข่าวไทย เด็ก400 ล้านคน ทั่วโลกยังไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะโควิดว่าอย่างนั้นอันนี้ นะอันนี้ก็มีการสำรวจกันทั่วโลกว่าโอ้ยังไม่ได้ไปโรงเรียน นะนี่เปิดเผยจาก องค์การทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟนะที่เปิดเผยข้อมูลนี้ นะ เมเนเจอร์ออนไลน์ ยุโรปโดยเฉพาะเยอรมนีผวา จะเดือดร้อนหนักเมื่อไม่มีก๊าซ รัสเซียใช้ขณะเส้นตายไม่มีก๊าซรัสเซียใช้ คือแต่ก่อนรับก๊าซจากรัสเซียเลยไม่มีก๊าซจากรัสเซียใช้ ขณะเส้นตายให้จ่ายด้วยเงินรูเบิลขยับใกล้เข้ามานะอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวในโลกเนาะ เขาก็มีเรื่องราวนี้ นะ สถานีเติมก๊าซ LNG แห่งหนึ่ง ในเมืองดอร์ทมุนด์ทางภาคตะวันตกของเยอรมนี ถ่ายภาพเมื่อ วันพฤหัสบดี 24 มีนาทั้งนี้ ผู้นำด้านอุตสาหกรรมเตือนว่า เยอรมนีจะ รับมือได้ในช่วงสั้นๆเท่านั้นหากเกิดการติดขัดไม่มีก๊าซรัสเซียส่งเข้ามาว่าอย่างนั้นเนี่ย น่าจะโอ ก็จะแย่ว่าอย่างนั้นนะ รัสเซียแถลงว่าภายในวันพฤหัสบดี 31 มีนานี้ จะจัดทำวิธีการในทางปฏิบัติเพื่อให้พวกบริษัทต่างชาติของ บรรดาประเทศไม่เป็นมิตร สามารถจ่ายค่าก๊าซธรรมชาติเป็นเงินรูเบิล ตามเงื่อนไขที่กำหนดขึ้น มาของแดนหมีขาวได้พร้อมย้ำว่า จะไม่ส่งสินค้าพลังงานสำคัญชนิดนี้ให้ยุโรปใช้ฟรีๆแน่นอน หลังจากกลุ่ม7ชาติอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก G7 ปฏิเสธเสียงแข็งไม่ยอมทำตามเงื่อนไขนี้ของมอสโก นะจนทำให้เกิดความหวั่นกลัวกันว่าประเทศ EU จะต้องเจอปัญหา ก๊าซขาดแคลนว่าอย่างนั้นอ้าวฟังกันไป นะเรื่องราวในโลกนะ ที่ต่อสู้กันโอ้นะทรมานกันทุกฝ่าย นะน่าสงสาร นะระวังตัวเป็นกลางดีที่สุดนะพวกเราวางตัวเป็นกลาง ทำกสิกรรมไร้สารพิษเศรษฐกิจพอเพียงไปนะ ปฏิบัติธรรมลดกิเลสเกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะลดกิเลสพึ่งตน ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตประหยัดกินประหยัดใช้ นะ เก็บไว้เท่าที่ไม่ฝืดเคืองแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือกัน นะชีวิตไปรอด นะ Daily News ศรีลังกาขาดแคลนพลังงานเตรียมตัดไฟวันละ10 ชั่วโมงโอ้ อันนี้ก็ ศรีลังกาก็เป็นเช่นนี้นะของเขาก็ ต้องตัดไฟวันละ10 ชั่วโมงนี่มัน ลำบากเหมือนกันนะ เนื่องจากการผลิตพลังงานไม่เพียงพอใช้ในประเทศนะ เพราะฉะนั้นถ้า หันมา เรียนรู้การใช้ไฟแดดเนี่ยให้มากนะ เรียนรู้การใช้ไฟแดดให้มากส่งเสริมกันให้มาก นะใช้แบบย่อยๆๆๆไปจะมีฤทธิ์เยอะอาจารย์เท่าที่เก็บข้อมูลเนี่ยใช้จากเป็นจุดย่อยเหมือนชุดนอนนาอย่างนี้เป็นต้นนะชุดนอนนาเล็กชุดนอนนาใหญ่ก็ว่าไปตามจุดนั้นจุดนั้นเนี่ยจะดูแลง่าย ดูแลง่ายเพราะว่ามันไม่ซับซ้อนแล้วมันก็เป็นจุดๆถ้าเสียหายก็เสียหายเป็นจุดๆก็แก้เป็นจุดๆบางทีการทำระบบใหญ่นี่ถ้าเสียหายบางทีเสียทั้งระบบเลยเหมือนกัน นะมันก็หาจุดที่มีปัญหานี่ยากนะทำจากระบบเล็กเป็นย่อยๆๆนี่จะดีกว่า นะจะทำให้เรา นั้น นะดูแลได้ง่ายนะติดตั้งก็ประหยัดดีง่ายดี นะไม่ลำบากแล้วก็ นะการดูแลรักษาก็ไม่ยากไม่ลำบากนะลองศึกษากันดู นะทีมเราก็กำลังศึกษากำลังภาคเพียรอยู่เหมือนกันนะศึกษาแล้วก็พัฒนาไปเป็นลำดับเหมือนกัน นะที่นี่ก็ใช้ไฟแดดกันเป็นหลักนะก็เลยหายใจหายคอได้ไม่งั้นโอ้ลำบากเหมือนกัน นะ ใช้ไฟในอาคารก็ใช้ไฟแดดแล้วก็ ใช้ไฟที่เราจะ ในเครื่องยนต์เราใน ยานยนต์เรา รถไฟแดด นะเล็กๆสี่ล้อเรา ยังไม่ถึงกับรถปิกอัพหรอก นะเรียกว่ารถอะไรล่ะนะ ฮะ รถไฟแดดนั่นแหละของเรารถไฟแดด แบบสี่ล้อนะ น้องแน่งน้องแน่งน้องแน่งไปตามภาษานะ แบบเล็กแบบเล็ก ก็ไปได้ไปทำการทำงานกันได้เหมือนกันนะ ก็ทำให้เราหายใจหายคอได้ไม่งั้นลำบากเหมือนกันนะ ก็จะลำบาก นะ Post Today ประยุทธ์สั่งการเด็ดขาดเว็บไซต์พนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะโอ้ดี มันงานนี้ต้องนายกลุงตู่นี่แหละนะ โฆษกรัฐบาลเผย นายกสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการเด็ดขาด เว็บพนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์เตือนประชาชนเตือนสติประชาชนรู้เท่าทันอย่าโอนว่าอย่างนั้น อ้าวดีนี่เป็นหลอกลวงคนเยอะ ไม่ว่าเว็บพนันหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ นายกก็งานนี้ก็ต้อง นายกประยุทธ์นี่แหละนะ กับนะทีมนะที่จะมี นะพลังมีความสามารถที่จะนะช่วยกันจัดการ นะประชาชนเราก็ร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยนะก็จะเบานะก็จะเบาไปได้ ไม่งั้นก็ลำบากลำบาก <coughs> มติชนออนไลน์ พิษสงครามรัสเซียยูเครน เกษตรกรอ่วม ปุ๋ยราคาพุ่ง 200% เล็งหาแหล่งนำเข้าใหม่ว่าอย่างนั้นนะ อันนี้ก็ นะ อันนี้อธิบดีกรมการค้าภายในลองฟัง เมื่อวันที่ 29 มีนาคม นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน เปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับ3สมาคมผู้ผลิตผู้จำหน่ายและนำเข้าปุ๋ยเคมี ประกอบด้วย สมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทย สมาคมการค้า ผู้ผลิตปุ๋ยไทย สมาคมคนไทยธุรกิจเกษตร เพื่อหารือ สถานการณ์ปุ๋ยเคมีว่าทุกสมาคมยืนยันว่าปุ๋ยมีเพียงพอสำหรับฤดูกาลเพาะปลูกที่จะเริ่มเดือนพฤษภาคมนี้ มั่นใจว่าช่วงครึ่งแรกปีนี้จะไม่มีปัญหาปุ๋ยขาดแคลน จากนั้นสถานการณ์ต่างๆน่าจะคลี่คลายในช่วงไตรมาส 3-4 นะ ผู้ประกอบการได้ยืนยันจะเร่งนำเข้าอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะสะดุดบ้างเพราะแหล่งนำเข้าสำคัญหลายแห่งมีปัญหา จากผลกระทบของ สงครามรัสเซียยูเครนซึ่ง ผู้ประกอบการได้แก้ปัญหาด้วยการมองหาแหล่งนำเข้าอื่นๆทดแทนเช่นซาอุที่เป็น แหล่งผลิตสำคัญอีกแหล่งหนึ่งของโลกนายวัฒนากล่าวว่าอย่างนั้นนะ มันมีวิธีแก้อีกอย่างหนึ่งก็พยายามพึ่งตัวเองให้ได้มากนะเกษตรกร นะพยายามเรียนรู้การทำปุ๋ยด้วยตัวเองให้ได้มากนะ อันนี้ก็จะ นะอยู่รอดได้นะ จริงๆเนี่ยทำไม่ยากหรอกทำปุ๋ย นะ จะว่าไปจริงๆก็หาพันดาวดอยนะ <laughs> ปืนนกไส้หรือว่าดาวดอยนี่ให้เยอะๆแล้วก็ไปหว่านให้เต็มนาเลยนะ ไปหว่านให้เต็มนาเลยนะสักประมาณเดือนนึงเขาก็ขึ้นละเดือน2เดือนขึ้นเต็มแล้วก็ ตัดลงเป็นปุ๋ยเลยแช่น้ำเลยนะก็ได้เหมือนกัน นะหรือวัชพืชอื่นๆ นะเป็นวัชพืชอื่นๆหรือปลูกถั่วก็ได้ปลูกพืชตระกูลถั่วก็สามารถที่จะนะเป็นปุ๋ยได้นะปลูกพืชตระกูลถั่วก็เป็นปุ๋ยชั้นดีอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็ได้เหมือนกันนะไร่หนึ่งก็ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกนะประมาณสัก 5-10 กิโลนี่ก็เหลือเฟือแล้ว ถั่วอะไรที่เกิดได้ง่ายถั่วเขียวบ้าง ถั่วอะไรต่างๆนานาที่มันราคาถูกนะ ไปดูถั่วราคาถูกแล้วก็หว่านถั่วเป็นปุ๋ยก็ได้นะ เกษตรกรเนี่ย นะหรือเอากิ่งไม้ใบไม้สดแห้งนะไปเป็นปุ๋ยก็ได้เอาลงไร่ลงนา นะวัชพืชต่างๆแหนแดงเลี้ยงแหนแดงก็ได้นะเลี้ยงแหนแดง เนี่ย อาจารย์ก็แนะนำพี่น้องเรานะที่จะไปทำ เรียกว่าจะไปทำนานะในพื้นราบทั่วไป อาจารย์ก็แนะนำอย่างนี้นะแนะนำว่า นะคนจะทำไร่ทำนาหรือทำสวนก็ทำได้เหมือนกันนะเอาทำไร่ทำนานี่แหละแล้วไปประยุกต์กับการทำสวนกันในยะเดียวกัน นะเอาละจะไถนาก็ไถไปก่อน <coughs> นะไถนาไปมันจะได้เร็วก็อาจจะไถนาด้วยจะขุดเอาเองหรือจะไถนาก็แล้วแต่ เอาไถนาไปสักรอบนึงเสร็จแล้วทำไง ข้างนาของเราสองด้าน ข้างนาของเราสองด้านนะ พื้นที่ประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยนะ ความกว้างประมาณเมตรหนึ่งความยาวเท่าข้างนานั่นแหละนะ ข้างนาด้านแปลงนานะ ด้านในของแปลงนาเนี่ยนะประมาณเมตรหนึ่งโดยประมาณนะเราก็ขุดลงไปสัก คืบหนึ่งเพื่อที่แล้วก็เอามาป้อเป็นคันนะ เอามาคูนขึ้นไปเป็นคันเป็นคันเป็นคัน นะรอบด้านนั่นแหละเอามาคูนเป็นคันไปรอบด้าน นะ เพื่ออะไรแล้วเปิดน้ำใส่แล้วก็เลี้ยงแหน นะถ้าแหนมันไม่ค่อยโตมันเกิดยากให้เราปลูกข้าวในอันนั้นก็ได้นะปลูกข้าวในถุงก็ได้ไปตั้ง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 ไว้ให้มันร่ม หรือจะกางร่มให้เขาก็แล้วแต่ปลูกข้าวหรือจะปลูกข้าวในนั้นเลยก็ได้ให้มันเป็นร่ม ให้เป็นร่มเป็นเงาแต่บางทีมันเสี่ยงต่อปูหอยกินเหมือนกัน <laughs> ถ้านั่นก็ ก็อาจจะนะปลูกใส่ถุงก็ได้นะใส่ถุงใส่กระถางอะไรก็แล้วแต่ นะเขาว่ากันไป นะหรือมีวิธีอะไรก็เอาปลูกไปให้มันเป็นร่มนะเลี้ยงแหนแดงไว้ใส่อินทรีย์วัตถุไป เลี้ยงแหนแดงไว้ก็จะได้ปุ๋ย ทีนี้นะไอ้ที่ไถไว้เนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าไถไว้เนี่ยให้ทำเป็นแปลงเล็ก เหมือนแปลงผักเนี่ยแปลงเล็กซ้อนในแปลงใหญ่ นั่นนะรูปรอยเนี่ยแปลงเล็กซ้อนในแปลงใหญ่ ความกว้างสักเมตรหนึ่งยาวสัก2 เมตร ประมาณนะกว้างประมาณเมตรหนึ่งยาวสัก2 เมตรนี่ก็ได้ นะนั่นแหละเหมือนที่มองเห็นนั่นแหละนะ ทำนาเล็กซ้อนในนาใหญ่ได้ เพื่อให้มันมีร่องร่องมันประมาณคืบหนึ่ง ลึกประมาณคืบหนึ่งกว้างประมาณคืบหนึ่งก็ได้ร่องมันนะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้น้ำวิ่งรอบได้ นะวิ่งรอบเพื่อจะหล่อเลี้ยงต้นข้าวของเรา นะเราใช้ทฤษฎีของ อาจารย์ใช้ทฤษฎีของ ข้าวที่หล่นลงบนคันนาเนี่ยนะ เขางาม ทฤษฎีข้าวหล่นลงบนคันนาแล้วงามเนี่ย งามมากเลยเมล็ดข้าวต้นข้าวขึ้นมาจะงามมากเพราะอะไร เพราะว่าเขามีอินทรีย์วัตถุเยอะ เพราะฉะนั้นเราขนอินทรีย์วัตถุไปใส่แหนแดงก็เอาข้างๆนั่นแหละขึ้นไปใส่เรื่อยๆเต็มแล้วก็ขึ้นไปใส่เต็มแล้วก็ขึ้นไปใส่ เหลือไว้น้อยนึงเดี๋ยวเขาก็แตกอีกแต่ถ้าไม่เอาออกเขาจะไม่แตกนะก็เอาขึ้นไปใส่แปลงนาเราเลี้ยงปุ๋ยไว้ข้างๆเลย เราทำปุ๋ยไว้ข้างๆแปลงนาเราเลยเต็มเมื่อไหร่เราก็เอาขึ้นไปใส่เต็มเมื่อไหร่เราก็เอาขึ้นไปใส่เขาขยายมากก็เอาขึ้นไปใส่ในแปลงนาเรา นาอย่างนี้เป็นต้นนะ กิ่งไม้ใบไม้สดแห้งเศษอาหารหรือว่าวัชพืชก็เอาขึ้นไปใส่ในแปลงนาเรา ขึ้นไปใส่เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ในระหว่างที่เราต้องการให้เขาเปื่อยเป็นปุ๋ยเราก็เปิดน้ำให้มันท่วมเลย นะท่วมไว้นะให้มันชื้นไว้ท่วมไว้ นะประมาณ 2-4 สัปดาห์ก็ได้ นะก็ใช้ได้แล้วนะจากนั้นก็จะไปดำนาก็ไปดำได้เลยแล้วก็ลดน้ำลงลดน้ำลงให้อยู่ในร่องนะวิ่งอยู่ในร่องนั่นแหละนะ น้ำก็จะอยู่ในร่องแต่ก็จะไม่ขึ้นมาที่แปลงลดน้ำลงให้มันต่ำกว่าแปลงของเราอย่าให้มันขึ้นมาที่แปลง เพราะว่าถ้าน้ำขึ้นมาที่แปลงหอยกับปูมันจะขึ้นตามมาด้วยแต่ถ้า นามันไม่ขึ้นมา น้ำไม่ขึ้นมาที่แปลงเนี่ยหอยกับปูจะขึ้นมาไม่ได้ เมื่อหอยปูขึ้นมาไม่ได้ก็จะมากินพืชเราไม่ได้นะก็ป้องกันหอยกับปูอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็สบาย นะเราได้ปุ๋ยนี่ไม่ยากเลยนะวิธีทำปุ๋ยนี่ง่ายง่ายไม่ยากอะไรเลยทุกครอบครัวทำได้เลย นะใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไปเท่านั้นแหละนะหาวิธี นะ เลี้ยงแหนแดงก็แบบอาจารย์ว่านี่ก็ง่ายๆนะ นะก็สามารถที่จะ พึ่งตัวเองได้นะ อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็เล่าสู่กันฟัง นี่ก็เป็นโมเดลของนาที่อาจารย์แนะนำนะเผื่อท่านใดจะเอาไปใช้นะก็ลองไปทำดูนะ เหมือนที่นาเล็กที่มองเห็นเมื่อกี้นี่แหละแต่คนทั่วไปอาจจะไม่มีที่เลี้ยงแหนก็สามารถที่จะเลี้ยงแหนไว้ข้างๆนั้นได้ นะของอาจารย์เนี่ยเลี้ยงไว้ในร่องนั้นเลยเพราะอาจารย์เป็นนาต่างระดับมันสามารถระบายน้ำลงไปได้ นะอาจารย์ก็เลี้ยงแหนในนั้นแล้วก็ ปล่อยลงไปเป็นลำดับลำดับได้นะและแหนมันก็พออินทรีย์วัตถุก็พอที่นี่ก็เลี้ยงในร่องนั่นเลยแต่บางที่ก็อาจจะไม่มีที่เลี้ยงแหนที่นี่มีฝายเลี้ยงแหนด้วยก็เลยว่าไม่ต้องไปทำพื้นที่เลี้ยงแหนมากเพราะว่าอาจารย์มีฝายที่แหนเจริญเติบโตดีอยู่แล้ว แต่ที่อื่นๆบางทีไม่มีที่เลี้ยงแหน ที่มากก็สามารถที่จะใช้นาของตัวเองเป็นที่เลี้ยงแหนได้ นะ ใช้ทั้งข้างๆนาใช้ทั้งร่องไอ้คืบหนึ่งนั่นแหละนะ ที่เติมน้ำไปในเลี้ยงแหนได้เลย พอแหนเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วก็ นะเอามาแปะใส่นาใส่นาเราไปเรื่อยๆใส่แปลงนาไปเรื่อยๆโอ้สบายเลยแบบนี้ก็ปลูกข้าวสบาย จะปลูกถั่วด้วยก็ยังได้ปลูกพืชอื่นๆแซมที่ขึ้นด้วยกันได้ก็ยังได้เลยนะไม่มีปัญหาอะไรเพราะน้ำมันไม่ท่วม เราจะทำให้น้ำไม่ท่วมก็ได้เราจะทำให้น้ำท่วมก็ได้เพราะว่าเราจัดสรรระบบระบายน้ำเข้าออกได้ นะไขน้ำเข้าไขน้ำออกก็จัดสรรระบบน้ำเอา นะโอเค เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดี นะ อันนี้ จากเศรษฐกิจนะ กรุงเทพธุรกิจนะในกรุงเทพธุรกิจ เกษตรเพิ่มพื้นที่สีเขียวในวัดโรงเรียนชุมชนเมืองนะ อันนี้ดีเลยดีเลย นะ อันนี้กระทรวงเกษตรหนุน ดี นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยภายหลังเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืนในเมืองในพื้นที่วัดกรีนเทมเพิลณ ธรรมสถานวัด พระรามเก้า นะการจนาภิเษกนะกรุงเทพมหานคร นะอ้าวดี ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีแนวโน้มในการพัฒนาเกษตรยั่งยืนในเมือง นะโดยให้มีการจัดสรรการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดมีความตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนในชุมชนเมืองได้เรียนรู้การทำเกษตรปลอดภัยตามวิถีพอเพียง และคนในชุมชนมีอาหารบริโภคผลผลิตปลอดภัยและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม ซึ่งระบบเกษตรกรรมยั่งยืนคือระบบเกษตรที่ครอบคลุมถึงวิถีชีวิตเกษตรกร กระบวนการผลิตและการจัดการทุกรูปแบบ เพื่อให้เกิดความสมดุลทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศซึ่งนำไปสู่การพึ่งตนเองและการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและผู้บริโภคดีดีทำเลยทำเลยนะอันนี้นะใช้พื้นที่ของวัดโรงเรียนแล้วก็ชุมชนเมืองนะดีมาก เชียร์เลยนะเป็นกำลังใจให้ทำเลยนะอันนี้แหละทางรอดนะของ ชีวิตนะ ทางรอดของ นะ ของบุคคลของ ครอบครัวชุมชนสังคม ทำได้มากเท่าไหร่ก็เป็นทางรอด ของชีวิตเท่านั้นเท่านั้นนะเอาเลย นะมาดูท่านผู้ชมทางบ้าน30 มี